สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อ๋อ สวัสดีน้องสเจริญพัฒนาครับ
<laughs>
หรือว่าน้องสายัน อ่ะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตหน่อย มีอะไรที่ต้องที่เสียหายหนักมากนี่ เพราะว่าดูจากคลิปน้อง ตัวไหนครับ
ก็นี่ตัวนะ
ไหนเฟืองตัวเดินนี่นะ
ครับ
มันเป็นอะไรยังไง
ผมว่า น้ำมันมันก็ไม่มีด้วยแล้ว
บอก
ครับผมว่าเฟืองสองน่าจะลูกปืนแตกหรือเปล่า
ลูกปืนแตกบ่
ครับ
อ๋อแต่ตอนนี้ยังไม่ได้แกะบ่
ยังเลยพี่ มันหมุนไม่ได้
ติดเลยนะ
มันจะติด หมุนไปมันจะล็อกอยู่เลย
ว้าว้า
มันจะมีล็อก
โอ้
นี่ไม่นี่ ไปเลย
ไปหน้าก็ไม่ได้บ่
ไปหน้าไปง่ายอยู่ครับ แต่ฝืดนะพี่เนี่ยคือเราหมุนเรารู้เลยว่าฝืด
บ่
แต่มาหลังก็กึกเลยไหม
น่า ไม่ไปเลยอู้
มันจะมีล็อกตึงตึงตึง
โอ้โห
ครับตัวนี้เดี๋ยวค่อยถอดได้ถอดแน่นอน
นี่แหละครับรถมือสองเนาะ
ครับ
เราไม่รู้ข้างในจริงๆ เพราะว่า
นั่นแหละครับถอดมามอเตอร์เย็นรูดหมดเลย
มอเตอร์ก็รูดเนาะ
ครับส่วนตัวนี้
ตัวนี้เป็นไรไหม
ไม่มีปัญหา
โอ้แต่ดังเนี่ยเนาะ
อย่างนี้แหละ
อย่างงี้บ่ มีน้ำมันไหมนี่
มีอยู่ครึ่งหนึ่งพี่แต่ตัว คอมอเตอร์บนไม่มี
บ่
ครับผมเดี๋ยวผมจะเติม
อ๋อ
ครับตัวนี้นี่
ถอดไหมตัวนี้ถอดไหม
ไม่ต้องแล้วล้างก็พอแล้ว ถ่ายน้ำมัน
ถ่ายน้ำมัน
ครับถ่ายน้ำมันออกก็สวยแล้ว
โอ้น้ำอะไรออกนี่ น้ำมันมันวะ
ครับน้ำมัน นี่แหละถ่ายน้ำมันออกเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู
<laughs> นี่บอกการถ่ายน้ำมัน โอ้มันเป็นน้ำเลย เนาะ มันมีน้ำเลยนี่
ครับ นี่แหละเดี๋ยวผมถ่ายตรงนี้ออกนี่พี่นี่ตรงนี้
ถ่ายน็อตนี้ออก แล้วเติมล่ะ
เติมก็
<laughs>
เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวจะหาดูวิธีเดี๋ยวผมจะเจาะมั้งหรือยังไง
บอก
หรือไม่ก็จะเติมรูนี่แหละพี่
ไหน มันมีรูเข้าไปด้วยป่ะ
มีรูอยู่ครับ เติมให้แต่เต็มคอมอเตอร์นะ
อ๋อ
ครับ
เอวสวิง
12ผมว่า 12ครับ
12ป่ะ 12
12
ไม่ใช่200เนาะ
ครับนั่นแหละตรงตุ่มมันแหละพี่
นี่นะ
นี่ตรงตุ่มที่พี่จับครับถ้า200มันไม่มีหรอก
อ๋อนี่นะ 200มันจะเรียบไปเลยป่ะ
ครับมันเรียบก็มีตุ่มแค่ตุ่มล่างตุ่มบน2ตัว
อ๋อไม่มีตัวนี้ไม่มีตุ่มนี้เนาะ
ครับ ครับผมไปดูแล้วดูในนั้นเห็นเขาประกาศขายรถเกี่ยว
นี่ครับ บ่
เขาบอกว่า200เอลสวิง แล้วผมไปดูแล้วก็เลยตุ่มนี้ไม่มีแต่มันจะใหญ่กว่านี้ด้วย
นะ
ครับ
ตัวนี้มันก็ ไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ แต่ฝั่งนี้ครับ
12หรือ 10ก็ไม่รู้เต้นนี่
<laughs>
ผมก็เดามั่วๆเหมือนกัน
แต่ฝั่งนี้นี่ต้องรื้อนะครับนี่
ครับ นี่เฟืองสองมันอยู่บนนี่ดิไหม
เฟืองนี้นะ
ครับ
ที่ว่าคาดว่าน่าจะแตก
ครับ
หมุนไม่ไปเลย
เฟืองหนึ่งผมหมุนแล้วหมุนง่ายอยู่พี่
อ๋อแต่ไอ ตัวเดินนี้เขาทำมันเป็นตัวจับน็อตเลยเนาะ
ครับจับน็อต
มันเขาไม่ได้เชื่อมติดเลยเนาะ
วันนั้นเห็นเฟรมขายก็จับน็อตเหมือนกันพี่ครับอย่างนี้เลย
บอก
เขาบอกว่า ผมบอกขายชุดเฟรมนี่แหละเขาว่า
นี่ไงเนาะ
ครับ
เนี่ย
เขาบอกเป็น
ตัวจับน็อต
ของ12เอลสวิงเขาว่างั้นครับ
ตัวเดินเนาะ
ขายไตร
ถ้าพวก 200 พวก12เราเขาจะเชื่อมติดหมดเลยใช่ไหม
ตามมันเยอะ ครับคนละอย่างกัน
แต่มันก็ดัง เนาะ
ครับ
เพราะว่าเสียงมันดัง
น้ำมันไม่มี
ไม่มีน้ำมันด้วยแหละ แต่เฟรมมันก็ สวยอยู่เนาะ มีที่หักไหม เจอบ้างไหม
อาจจะมีที่ร้าวบ้าง
ราวบ้าง
ครับ มีที่ร้าวบ้าง
โรลเลอร์แตก
<laughs> แต่เกือบหมดเหลือ8 ลูก
เหลือ8ลูก
ครับ
ใช้ได้8ลูก
ครับจะได้8 ลูก
แตกกี่ตัวนี่
13 ตัว
แตก13ตัว
ครับ
โอ้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นู่นที่แตกนะครับ
ก็นำข้างหนึ่ง
แล้วนำใช้ได้ไหมครับนี่
ตัวนี้ลูกปืนแตกครับ
ตัวนี้ลูกปืนแตก
ครับ
โอ้ นี่ต้องทำใหม่เนาะ
ต้องทำใหม่ตัวนู้นครับ ครับผม
นี่ ตอนนี้ก็ ช่วงล่าง เห็นแล้วครับตรงไหนที่ ต้องซ่อมบำรุง
ครับ
ก็ถือว่าเยอะไหม
<laughs> พอสมควรเลย
<laughs> พอสมควร ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะ อย่างว่าแหละ
เดี๋ยวกาดอีก
กาดอีกเนาะไม่มี
ครับ
เนาะ เราอย่างว่าเนาะเราซื้อรถจอดเนาะ ถ้าซื้อรถทำงาน มันก็ใช้งานได้เลยครับแต่
ราคา
แพง
เอาด้วย
<laughs> นี่ครับพี่น้อง ราคาก็แพงนะครับ ถ้าซื้อรถทำงานได้เลยก็แพงกว่านี้ไปอีกเยอะเลยเนาะ
นี่ก็ นี่ก็ ไม่นานพี่นี่ก็จะได้ยกตู้ใส่แล้วนี่ไม่นานหรอก
นะ
ไม่นานไปวัดตู้มาแล้ว
วัดตู้อัดฟางนะ
ครับผมไปวัดความยาวมาแล้ว
อ๋อ กะไว้แล้ว
กะไว้แล้วครับ
ทำไงทำแท่นจับน็อตไหม หรือว่าเชื่อมติด
แท่นจับน็อตครับ ใจผมก็อยากใส่อยู่
จับเหมือนเกษตรเนาะ
แต่ต้องลากตู้อัดฟางมาใกล้ก่อน
อ๋อจะได้ทำ
ครับมาดูแล้วจะได้วัดแบบวัดใกล้ๆมันจะได้เป๊ะกว่าเวลา คือมันยากที่เวลาตอนเรายกใส่ แล้วต้องจ้าง
เอางั้นก็เราทำแป้นก่อนได้ไหมทำแป้นแล้วก็ใส่น็อตให้เสร็จก่อน
ครับ นั่นแหละ
แล้วก็
ครับ
ยกตู้มาใส่แล้วค่อยเชื่อมติดกับแป้น
ต้อง ตามจริงมันต้องเชื่อมติดเลยแหละพี่
เชื่อมติด
ครับเชื่อมติดเลยลากตู้มานี่คือกะแบบว่ายกใส่คือให้มันเป๊ะเลยแหละ
เชื่อมติดตัวนี้นะ
ครับ
อ๋อแต่ไม่ต้องจับน็อตงี้บ่
จับเลยพี่อาจจะจับใส่ลูกยางนั่น ครับ
ไม่นี่อันนี้ความคิดผมนะถ้าเรา ใส่แป้นเสร็จเนาะใส่น็อตเสร็จปั๊บ
ครับ
แล้วก็ เอายกเครื่องอัดฟางมาใส่ โอ้ต้องใส่ฐานก่อนไหม
ครับทำฐานก่อนพี่
เนาะต้องทำฐานก่อนดีเนาะ
ทำฐานก่อนมันกะว่ายกมาใส่ปุ๊บก็คือเชื่อมเลย
เชื่อมเลย ครับได้ศูนย์เราโอเคแล้วก็เชื่อมเลย
ถ้าไม่งั้นก็เพราะ
ถ้าเราไปเจาะโกนอะไรแล้วไปติดตั้งทางโน้นมันจะยากไหมมันจะกลัวไม่ตรงน็อตนี่เลยเนาะ
ครับ
หรือว่าไง
เอาเครื่องมาก่อนลากมาแล้วก็วัดแบบว่า
อ่า
จะให้ตัวมันจะมีไอ้คานมีคานตัวมันอันหนึ่งนะครับ
ครับครับ
ว่าให้เราลงส่วนไหนส่วนไหนทีนี้ แล้วเราก็ทำฐานไว้รองแล้วเราก็จับน็อตเรียบร้อยปุ๊บก็เอาเฮียบมายกปุ๊บเราก็เชื่อมติดเลย
อืม
ครับแล้วก็ เชื่อมติดแล้วก็ดามไว้ก่อนเพราะว่าเฮียบเขานะถ้ายกได้แป๊บหนึ่งก็ต้องกลับบ้าน
เครื่องอ่ะ แล้วเครื่องล่ะ
ต้องวางตู้ก่อน
เอาวางตู้เสร็จก่อน
ครับเพราะว่า เครื่องก็จะเอาประมาณกึ่งกลางตู้
อ๋อ
ครับ
ต้องดูที่ตู้ก่อนว่าเหลือยังไง
ครับนั่น
โอ้
เผลอๆต้อง เล็มชุดนี้ออกว่าได้ดูก่อน
ไหนตัวไหน
ชุดเสานี่นะ
เล่มออกด้วยบ่
อาจจะต้องเล็ม ผมว่านะครับ
มันติดบ่อ๋อจะใส่เครื่องตรงกลางนี่บ่
ประมาณนี้เกือบๆมาถึงนี่เลย
อ๋อ
เกือบๆนะเดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่า ตู้อัดมันจะมีว่าถ้าเกิดขามันอยู่นี่ตูดมันก็จะอยู่ประมาณนี้
อืม
ก็ไม่ต้องเล็มก็เทียบก็ช่วงพอดี
ครับ
ครับ
ก็เครื่องก็จะเป็นแนวนอนมานี่เนาะ
ครับโอ้แต่ยาวนะพี่
แนวยาว บ่
วัดตู้อัดแล้วเฉพาะ ไอตัวเหล็กทวงอ่ะ
อ่า
มันอยู่ประมาณเนี้ย
โอ้ยตัวเล็กทวงนะ
ครับไหนเราจะต้องต่อมันน่าเป็นจับ
อืม
มอเล่ตรงนี้
อืม
ก็ประมาณนี้พอดี
<laughs>
แล้วก็ ชุดหางก็อยู่ ประมาณนี้นะชุด
หางอะหม้อน้ำ
ตูดฟางออกนะครับ
อ๋อตัวฟางออก
ครับ
อืมอืม
หรือไม่ผมก็อาจจะย้ายมาทางนี้ย้ายมาทางนี้กลัวหนักตูดอีก
อืม
ครับ
ต้องถ่วงน้ำหนักให้ดีอยู่เนาะ
ครับต้องตัวน้ำหนักอีก
<laughs> ต้องวางแผนน้ำหนักให้ดีครับ
เฉพาะแค่นี้ก็หนักตูดแล้วพี่
เนาะ
ครับนี่หนักข้างหลังนะครับ
นี่หนักหลังอยู่นั่นนี่ เพราะว่า เครื่องอีกอะไรอีก
ครับ
ข้างหลังนี่เยอะนะ
อันนี้ลืม เขาออกแต่
ฮะ อันยัง
ลืมดูเลย
อ๋อ
เอ้าลืมได้ไง โอ้
<laughs> โอ้อยากจะนับ
พอดีแล้วได้เคาะให้ดู
นะขอมา โอ้สงสัยมัวแต่ปีใหม่ครับ
<laughs>
ได้ข่าวว่าไม่ทิ้งใหม่เลยนะ
เย้
ร้องเพลงกับ เสียคิวอ่ะ แย่งไมค์กันครับ
โอ้แน่นปักเลย
แย่งไมค์กับเสียคิวนั่นนี่ <laughs>
ไม่ออก
อ่ะช่วงล่างก็จะสรุปตามนี้ครับพี่น้อง ก็ roller ต้องเปลี่ยน13ลูก เพราะว่าตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่ครับสวยอยู่นะเขาน่าจะเปลี่ยนมาใหม่ป่ะนี่ อันนี้ตัวนี้ใหม่
ครับ
แต่ตัวนี้ก็ใช้นานแล้วแหละ นี่ใหม่ใหม่ใหม่ ก็ถือว่ายังใช้งานได้อยู่ครับ roller พวกนี้1 2 3 4 5 6 7 8แล้วตัวนั้นล่ะแตกไหมยังได้หนอ
ตัวนี้ น่าจะยังนะ
2 4 6 8ใช้ได้8ตัว แล้วก็ตัวเดินฝั่งนี้ครับต้องรื้อ
ครับ
เพราะว่ามันติดนี่นะ นี่ครับติดเหงกเลย
นั่น
ว้าหนักเท โอ้โห
อย่างอยู่เลย
เฟืองแตกแน่นอนเนาะ
ครับ
เฟืองแตกแน่นอนครับ ก็อย่างว่าเนาะพี่น้องเนาะ มันอยู่ข้างในเรามองไม่เห็นครับ ตามสภาพ ถ้าเราไปซื้อคันที่ทำงานได้ก็ มาตัดก็แพงครับ ตามที่พี่น้องได้ดูทางคลิปที่ผมไปเดินดูกับ ที่น้องสายันไปเดินดูนะครับ รถใช้งานได้ก็มีแต่ 200,000 ขึ้นครับ ใช้งานได้ก็คือสตาร์ทติดเดินได้นะครับแต่ เกี่ยวไม่รู้ยังไงนะ <laughs> อันนี้เราก็งบน้อยครับ
คนนกน้อย
คนงบน้อย ดูอูครับอูนี่ใต้ต้นสะเดาอยู่เลย อนาคตไม่แน่นะครับ
ครับ ไม่แน่ครับ อาจจะได้กลางสแลนอีก
<laughs> อาจจะได้กลางสแลน
ครับ อาจจะดีก็เดินไม่กลางสแลน
เอาปากนะไหนว่าคนมาซื้อแล้วบ่
ครับ
ปากมีเขาเอาอย่างนี้
เขามัดจำแล้ว
นี่นะ
ครับคราวนี้เขามัดจำเลยเขาไม่ได้คุย
ไหนคนที่ว่ามาจากชัยภูมิบ่
ไม่
อ๋อไม่ใช่บ่
นั้นหายเงียบเลยเจ้านั้น
นะ โอ้แล้วคนที่ไหนมาซื้อนี่
ลำดวน
ลำดวน
ครับ
ลำดวนกระสังเรานี่นะ
ครับผม
อ๋อ
แตกแล้วพี่ตัวนี้
แตกบ่
ครับ
โอ้ยเรียบร้อย ได้หลายโลด้วยนี่
โยกได้ดิ
<laughs>
ไม่รอดแล้ว
แตกหลายนะพี่น้องนะ อ่ะปากขายแล้วก็เหลือแต่นี่ นี่แหละสงสัย ถ้าไม่มีเจ้าของ
แต่เขาเอาอันนี้นะพี่
ไหน
เขาขอซื้อนี่เลย
อ้าวบ่
ครับ
ซีรอบนี่นะ
ครับไอ้สีรอบนี้ผมขาย1,000
อ๋อ เอาแต่ข้างบนนี่นะ
ครับ
ขาย1,100 ยะ
นี่ <laughs> บอกในคลิปอีก
เฮ้
<laughs> เดี๋ยวบอก FC ขายถูกขายแพง
นี่ แบ่งกันใช้ครับ อยากได้ตัวไหนบอกแล้วอยากได้ตัวไหนก็มาชี้เอาคุยกับน้องเอา ราคาก็ คุยกันเอา
ผมลืมบอก พี่ที่ประคนที่พับพชัยเลยว่าผมขายตัวนี้แล้ว
เอาบอก
ครับแกก็โทรมาเหมือนกันแกก็ว่า
จะซื้อ
จะซื้อ
ตัวบนนี่นะ
ชุดนี้เอาไปทำ เครื่องนวดข้าว แบบเหมือนแต่ก่อนนะพี่
อ๋อ
ครับ คิดว่าจะเอาไปทำ
ทำไมแกไม่ซื้อทั้งหมดนี่เลย
แกจะซื้อทั้งหมดนี่แหละ
เอาทั้งหมดนี่นะ
ครับแต่คือ ผมลืมบอกไปว่าตัวนี้ไม่มีตัวนี้ครับแต่แกก็บอกว่าเดี๋ยว ถ้าไงจะโทรมาอีกรอบอย่างนี้ครับแล้วแกไปคิดดูก่อน
อ๋อ ครับแต่ แล้วที่เราว่าขายนี่เขาซื้อแล้ว
ครับแต่ตัวนี้ก็ซื้อแล้ว ครับ แต่เราลืมบอกอีกเจ้าหนึ่งแค่นั้นเลย
ก็ไปบอกแกนะ
ครับ
เดี๋ยวแกรอ
แต่แกโทรมาแกดูอยู่คลิปอยู่
บอก
ครับ
ไม่รู้
เดี๋ยวบอกผ่านคลิปเลย <laughs> ผมลืมบอก
ว่า กลัวแกกดข้ามตรงนี้ไปนี่ดิ <laughs>
<laughs> แต่ทำใหม่ก็ได้ไม่ยากหรอก
นะ โซ่ พอใช้ได้ครับใช่ไหม
ครับพอใช้ได้
พอใช้ได้แต่ใบแท็กไม่ต้องพูดถึงครับสวยมากเลย
บูท เนี่ยบูทมันก็ยังอยู่สภาพ กลมบล็อก
บูทยังสวยอยู่
จะมีเหลี่ยมนิดนึง
น้อย ได้อยู่ฤดู
ครับ
อ่ะเอาเป็นว่า
ถ้าขายใครสนใจให้ราคาดีเดี๋ยวเปลี่ยนโซ่ให้ใหม่ด้วย
คันนี้นะ
ครับ
อ๋อรอเสร็จก่อน
เอาเสร็จก่อน
รอเสร็จก่อน คนรอคิวเยอะนะครับรอซื้อเยอะมากเลยนะ แต่ก็ยังไม่กล้าเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าต้นทุนเราไปเท่าไหร่
ครับ
เนาะ ต้องรอให้เสร็จก่อนครับถึงจะรู้ว่า ราคาคันนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่ ก็ติดตามเรื่อยๆครับพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคน ทุกคนทุกท่านครับผมที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมครับขอคนละ1ไลค์1แชร์และก็1 Subscribe ให้ผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่งไทยแลนด์ด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ